สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุจิตราราชิวงศ์ ครูประจำห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก โรงเรียนอนุบาลวัดชัยชุมพลชนะสงคราม วันนี้มาเสนอวิธีการจัดทำสื่อการเรียนการสอน เรื่องชิงช้ามาตราตัวสะกดนะคะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะได้ฝึกการสะกดคำตามมาตราตัวสะกดต่างๆ สองนะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะได้ฝึกอ่านคำที่มีตัวสะกดนะคะ อุปกรณ์มีดังต่อไปนี้ค่ะ กระดาษ เอ สี่ ค่ะ พลาสติกเคลือบ ตีนตุ๊กแก กาวสองหน้า กรรไกร ดินสอ ฟิวเจอร์บอร์ด สี อันดับแรกนะคะ ให้วาดรูปนะคะ รูปชิงช้านะคะ ก็คืออันนี้จัดทำมาแล้วนะคะ ก็คือทำเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเราปริ้นเอาออกมาจากคอมพิวเตอร์นะคะ เราจะปริ้นเอาออกมาสองแผ่นนะคะ แผ่นแรกนะคะ เราจะติดเอานำมาติดใส่ฟิวเจอร์บอร์ดให้สวยงามแบบนี้นะคะ แผ่นที่สองนะคะ นำมาตัดให้เหลือแค่กระเช้าของชิงช้านะคะ ให้เหลือแค่นี้นะคะ ตัดไปจนครบนะคะ เราก็จะได้กระเช้าแบบนี้นะคะ นำกระเช้าที่ตัดเสร็จแล้วนะคะ มาใส่พลาสติกเคลือบนะคะ ใส่พลาสติกเคลือบเคลือบให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อความคงทนสวยงาม หลังจากนั้นนะคะนำตีนตุ๊กแกนะคะ มาติดใส่ข้างหลังกระเช้านะคะ แบบนี้ค่ะ เอาตัวเมียนะคะ ติดตรงนี้ และเอาตัวผู้นะคะ มาติดตรงนี้นะคะ ของตีนตุ๊กแก เรานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้สื่อการเรียนการสอนชิ้นนี้ออกมานะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะสามารถเอานำไปฝึกอ่านให้กับนักเรียนในชั้นเรียนได้ แล้วก็ผู้ปกครองนะคะ สามารถไปประยุกต์ใช้ให้กับนักเรียนของผู้ปกครองได้นะคะ ขอบคุณค่ะ